ฮัลโหลค่ะเจ้านายน้ำตาลเองนะคะพอดีว่าอยากจะโทรมาขอลางานนะคะสัก 4-5 ปีค่ะ 4-5 ปีพอดีว่าจะไปเที่ยว 12 ปันนาเพื่อนเขาเมากันว่าไกด์หล่อบอกต่อด้วยลาได้เหรอคะ ลาออกไปเลยอ๋อเจ้านายคะไม่ไปแล้วค่ะบังเอิญพอดีเลยพอดีเขาบอกว่าประเทศยังไม่เปิดเขาไม่ให้ไป ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันจันทร์เจอกันนะคะอาค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เกือบตกงานแล้วค่ะเกือบตกงานแล้วแม่อย่างงี้พอดีตอนนี้เนี่ยน้ำตาลเห็นชาวเน็ตชาวจีนเนี่ยเขาเมาส์กันให้แซดเลยว่าที่12ปันนามีไกด์หล่อบอกต่อด้วยขออนุญาตเปิดวาร์ปค่ะคุณพี่ไหนขอดูหน่อยต่อเลยจ้าต้นเหตุของการที่ทุกคนนะลุกฮือเลยว่าไกด์หล่อบอกต่อด้วย12ปันนามาจาก vlog ล่าสุดของน้องนายเลยทุกคนค่ะน้องนายเกาชิงเฉิน INTO1 เขาไปทำอะไรที่12ปันนานะความลับเนาะพูดไม่ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลพาไปส่องว่าเขาว่ายังไงกันบ้างสำหรับ vlog ล่าสุดของน้องนายที่12ปันนาน้องนายพาไปเที่ยวทุกคนจ๋าส่วนเราก็ไปเที่ยวทริปกับน้องนายก่อนอื่นเลยค่ะทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP2SIS นะคะขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะไป12ปันนากับน้องนายกันจ้าไม่ต้องลางานนะจ๊ะเดี๋ยวจะตกงานเหมือนน้ำตาลนะคะเพราะว่าครั้งนี้น้องนายพาไปเที่ยว12ปันนาแล้วทุกคนจ๋าทั้งชมวิวทั้งช็อปทั้งกินของอร่อยต้องบอกเลยว่า12ปันนาเนี่ยเป็นเมืองที่มีเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกับประเทศไทยมากเลยแล้วก็ ใกล้เชียงใหม่มากเลยทุกคนห่างแค่เพียงเอื้อมมือ อย่าร้องเพลงจะดีกว่าไม่ร้องเพลงจะดีกว่าแต่บอกเลยว่าตอนนี้น้ำตาลอยู่เชียงใหม่น้องนายอยู่12ปันนาใกล้กันมากเลยทุกคนค่ะแต่ว่าไปหาไม่ได้จริงๆเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าวัคซีน98 เข็มเขาก็ไม่ให้เข้านะคะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรดู vlog น้องนายวนไปจ้ะต้องบอกเลยว่า vlog นี้น่ารักมากเพราะว่าน้องนายไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตามจะบอกเลยว่า这个好像泰国这个好像泰国อันนี้เหมือนประเทศไทยนะตรงนี้ก็เหมือนประเทศไทยโอ้มีเห็นต้นไม้เห็นดอกอะไรต่างๆก็จะบอกว่าอุ๊ยอันนี้ที่ไทยก็มีนะแล้วก็นอกจากความคิดถึงบ้านเนาะความคิดถึงประเทศไทยของน้องนายแล้วเนี่ยคิดถึงเพื่อนก็มาเพราะว่าใน vlog นี้เนี่ยมีสมาชิกจากวง INTO1 มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษด้วยนั่นก็คือเอเคหลิวจาง กาบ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 มาเป็นเป็ดเลยจ้ะแม่จ๋าน้องนายก็ด้วยความคิดถึงเพื่อนเนาะเห็นเป็ดก็บอกว่าโอ้ AK ทักทาย AK ไปหนึ่งกลุ่มน่ารักมากเลยน้ำตาลต้องบอกเลยนะว่าความน่ารักเนาะเห็นดอกลีลาวดีเห็นตึกเห็นวัดเห็นตลาดนัดก็คิดถึงประเทศไทยความที่เนี่ยพูดแล้วต้องคิดภาพออกน้องนายบอกเลยโอ้นี่เหมือนตลาดรถไฟแม่เหมือนไหมตลาดรถไฟตลาดนัดเลียบด่วน ต่างๆเนี่ยเหมือนนะหนึ่งอย่างที่หลายๆคนจับตามองเลยทุกคนค่ะสำหรับเมนูอาหารใน vlog นี้ก็คือมะม่วงที่มีล่าเถียวและน้ำจิ้มเผ็ดๆอย่างเงี้ยมันต้องเผ็ดขนาดไหนเชียวน้องหน้าแดงน้ำตาไหลปากแดงเลยทุกคนค่ะจนต้องหาที่เขาเรียกว่าถังหูลู่ทุกคนค่ะเป็น อารมณ์แบบผลไม้แล้วก็ไปเคลือบน้ำตาลกินปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีขายในช่วงหน้าหนาวแต่ว่าโชคดีพอดีเลยที่ตลาดนั้นมีขายในฤดูร้อนหลายคนนะคะก็คือบอกเลยว่าเฮ้ยอยากไปลองกินนะเมนูมะม่วงเนี่ยว่าเผ็ดยังไงกันเชียวทำไมทำให้น้องนายน้ำตาไหลได้แล้วก็ปากแดงได้ขนาดนี้นี่ต้องบอกเลยอย่างที่บอกไปโอ้โหกระแสดีมากทุกคนค่ะสำหรับ vlog นี้ตอนนี้ได้เกิดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้วสำหรับแฟนคลับชาวจีนนั่นก็คือ การเชิญชวนเกาชิงเฉินมาเที่ยวบ้านเกิดค่ะอ่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาว 12 ปันนาก็คือขิงเพื่อนแล้วหนึ่งเฮ้ย 12 ปันนามีเกาชิงเฉินนะทุกคนตอนนี้ในคอมเมนต์คือบอกเลยว่าโอ้โหฮือฮามากเดี๋ยวน้ำตาลจะพาทุกคนมาดูคอมเมนต์กันทุกคนจ๋าไปบุก Weibo เกาชิงเฉินกันจ้าบอกเลยนะว่าอุ้ยดูจาก
คนนี้เขาบอกนี่
vlog นี้แล้วนะเกาชิงเฉิน开心就好啦น้องนายนะ happy น้องนายมีความสุขก็โอเคแล้วนะเพราะว่าให้ความรู้สึกเหมือนว่าได้回家ได้กลับบ้านแหละนี่เขาเลยบอกคนนี้บอกเลยว่าอุ๊ยไปเที่ยว 12 ปันนาหรอ หลายเซี่ยเหมินป่ะมาเซี่ยเหมินสิเซี่ยเหมินก็ดีนะนี่คนนี้บอกเลยนะว่าเป่าไป นี่ตัว vlog จงหลายล่ะ vlog ของคุณสุดท้ายก็มาแล้วมาสักทีนี่คือตั้งตารอเลยนะหมายใจเลยว่าไม่ว่าน้องนายจะไปเที่ยวที่ไหนไปทำงานที่ไหนเนี่ยจะต้องมีภาพบรรยากาศภาพวิวสวยๆมาฝากแฟนคลับตลอดเลยนี่คนนี้บอกเลยนะว่าเกาชิงเฉินรอยยิ้มของคุณนะมันทำให้คนยิ้มได้ รอยยิ้มของเกาชิงเฉินทำให้คนยิ้มตามได้มีความสุขมากเลยคนนี้บอกเลยว่าเกาชิงเฉินฉันคิดถึงคุณนะนับครั้งไม่ถ้วนเลยอะเอาจริงคิดถึงคุณนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะครั้งสุดท้ายที่คิดถึงคุณอะ นานอยู่เหมือนกันนะ วินาทีก่อนแม่คอมเมนต์ต่อมาเลยทุกคนค่ะ สู้กันจ้ะสู้กันจ้ะเขาบอกเลยว่าความคิดถึงของฉันนะ เปรียบเสมือนดวงดาวบนท้องฟ้า มันเยอะไปหมด มันระยิบระยับมันฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเยอะไปหมด ก็คือสู้ได้นะจ๊ะสู้ได้เลย นี่ คนนี้บอกเลยนะว่าเชลจิวว่า คุณคือสมบัติ คุณนะเปรียบเสมือนสมบัติของโลกนี้เลยนะ เอาจริง ๆ คุณคือความอ่อนโยนของโลกใบนี้เลย น่ารัก รอยยิ้มของเกาชิงเฉิน ความอ่อนโยนของเกาชิงเฉินสามารถมอบความสุขให้กับคนดูได้ happy เวอร์ทุกคนจ๋า คนนี้บอกเลยนะ อุ๊ย ยังไง ที่นั่นก็ไปแล้วที่นี่ก็ไปแล้วนะ什么时候นะ เมื่อไหร่นะจะมาเจียงซู อ่ะชาวเจียงซูก็คือรออีกหนึ่งทุกคนจ๋า นี่ แล้วคนนี้คือบอกเลยมาพร้อมเหตุผลและมีองค์ประกอบเขาเรียกว่าองค์ประกอบดึงดูดชักชวนน้องนายให้ไปที่นี่ค่ะ หลายกวางโจวป่ะมากวางโจวสิเขาบอกเลยนะว่ามีเคอร์โตฮาวเชื่อมีของอร่อยเยอะมากเลยจริงๆ อันนี้แอบเมานิดนึงทุกคนค่ะ น้ำตาล happy กับอาหารกวางโจวมาก เวลาอยู่กวางโจวนะ ของกินอร่อยจริงแม่ เมากันข้างล่างได้ทุกคนค่ะ แต่น้ำตาล confirm แล้วหนึ่งว่าอาหารกวางโจวอร่อยจริง คือดีเลิศคือดีเลิศคือสุดปัง คนนี้บอกเลยนะว่าเนี่ยรู้สึกคุ้นชิน รู้สึกคุ้นเคยใช่ไหมล่ะบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่ามีความใกล้เคียงกับประเทศไทยมากเลย คอมเมนต์นี้บอกเลยว่า ดีจังเลยที่คุณพาไปเที่ยว 12 ปันนา เพราะว่า我还没去过12 ปันนาซีกวางปันนาเขาเรียกแบบนี้เนี่ยฉันยังไม่เคยไปเที่ยว 12 ปันนาเลย ดีนะ วันนี้เกาชิงเฉินพาไป นั่งไถมือถืออยู่บ้านก็เหมือนได้ไปเที่ยว happy นะจ๊ะ รับบทไกด์หล่อบอกต่อด้วยอีกหนึ่งทุกคนค่ะ นี่ คนนี้บอกเลยว่า เนี่ยอยากมากเลย ให้ฉันได้ลองเมนูมะม่วงนั้นสักครั้งหนึ่งซิเมนูที่ทำให้วอตเป่าไปอ่ะที่รักของฉันร้องไห้ แล้วก็น้ำตาไหล จุดนี้คือแบบอะไรนะ ก็เฉินเฉินร้องไห้เสียน้ำตาเหรอ ฉันอยากจะไปไฟกับมะม่วงเลยค่ะ จุดนี้ค่ะ พร้อมบวกกับมะม่วงเลยแม่อ่ะคือเป็นเมนู ยังไงยังไง ต้องไปลองชิมทุกคนจ๋า พุ่งตรงไปที่ 12 ปันนา คืนนี้เจอกันในฝันนะจ๊ะ คอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่าโอ้ยเกาชิงเฉิน ภาษาจีนของคุณลื่นไหลมากเลย ภาษาจีนของคุณตอนนี้นะเฮ้ยยา ชิงฉุเฮินชิงฉุชัดเจนแม่นยำมากเลย very good 很棒厉害真棒เน่คนนี้เข้าร่วมแคมเปญอีกหนึ่งทุกคนค่ะ什么时候来来อู่ฮั่นนะเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่จะมาอู่ฮั่นล่ะเขาบอกเลยว่า好吃很多的等你啦เนี่ยมีของกินอร่อยนะเยอะแยะมากมายรอคุณอยู่เกาชิงเฉินโปรดค่ะมาค่ะอู่ฮั่นค่ะฮวานินกวนลินยินดีต้อนรับจ้า ตอนนี้อู่ฮั่นมาอีกหนึ่งทุกคนค่ะเชียงใหม่เชียงใหม่ไทยกัวเชียงใหม่ก็คือเติงนี่เติงนี่นะคะเชียงใหม่ก็คือรออยู่เหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็คนเชียงใหม่ก็รออยู่ด้วยสวัสดีค่ะ ฉันก็อยากเข้าร่วมแคมเปญด้วยเหมือนกันคอมเมนต์นี้บอกเลยว่าจงหรือนะในที่สุดนะก็มี vlog 12 ปันนาสักทีชีฮวนชีฮวนนะชอบมากชอบมากชอบมากเลยรอมาตั้งนาน vlog 12 ปันนาสุดท้าย finally จงหรือในที่สุดก็มีดีงามดีงามมากคนนี้บอกเลยนะว่าอุ้ยนี่ชื่อล่าคุณกินเผ็ดนะกินเผ็ดจนปากแดงเลย พอจริงๆจนมาจะมาเขออายอ่ะกินเผ็ดแล้วทำไมน่ารักขนาดนี้นะคอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่าเฮ้ย แม้ว่าฉันจะอยากให้คุณมากวางโจวนะแต่ว่านะ当时现在นะ好热อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะร้อนมากเลยตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศที่กวางโจวร้อนมากเลยทุกคนค่ะเป็นหน้าร้อนรออีกสัก 2-3 เดือนปะอะนัดหมายกันเลยค่ะคนนี้ค่ะกวางโจวจ้านัดหมายเลยว่าอีก 2-3 เดือนค่อยมาเกาเชิงเฉินอากาศจะกำลังดีเลยเน่กวางโจวอีกหนึ่งโหวตทุกคนค่ะน่ารักมากเลยคนนี้บอกเลยนะว่าเป่าเป้ยอะมา12ปันนาหรอยินดีต้อนรับฮวงอินกัวลินเน่ขิงเพื่อนไปเลยหนึ่งเฮ้ยพาน่ะตอนนี้12ปันนายินดีต้อนรับน้องนายแล้วนะนี่คุณขาทุกคนค่ะ เมืองอื่นต้องสู้นะเมืองอื่นต้องสู้นะจ๊ะคนนี้บอกเลยนะว่าเกาเชียงเฉินหาวลี่ไฮอ่ะยอดเยี่ยมมากเลยนะนี่คือต้องบอกเลยว่าน้องนายจะทำอะไรก็ตามเราเป็นแบบแผนกข้างรักเก่งมากยอดเยี่ยมดีเลิศดีที่สุดนี่คือเจ๋งนี่คือดีนี่คือปังต้องเป็นเบอร์นี้เลยแม่มาต้องเบอร์นี้เลยแม่จริงจังน่ารักมากเลยอุ้ยแต่ครั้งนี้คือต้องบอกเลยว่าน้องนายจริงจังมากทุกคนค่ะถ่าย vlog ไปเดินหันหลังไปมิติใหม่ในการทำ vlog เพราะว่า อย่างนี้ไงกล้องหน้าไงเดินไปทุกคนค่ะไอ้ใจเราคือเป็นตาหลังให้น้องแล้วนะกลัวน้องจะเดินไปเหยียบนั่นเหยียบนี่แล้วข้างหลังเป็นบ่อน้ำไงไอเราก็แบบอุ้ยเกาชิงเฉินเดินดีๆลูกเดินดีๆคอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่าเป่าเป้ยอะเที่ยวแบบคายชินนะคุณเที่ยวเนี่ยดูมีความสุขมากเลยนะถ้าเกิดว่าโยจีฮุยถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะ来长沙吧ว้าวมาเที่ยวฉางซาสิมาเที่ยวเล่นที่ฉางซาอะฉางซามาอีกหนึ่งทุกคนค่ะเขาบอกเลยนะว่าเนี่ยเที่ยวที่12ปันนาก็มีความสุขแต่ถ้ามีโอกาสนะต้องมาฉางซาเขาบอกเลยโอ้โหทุกคนค่ะวันนี้คือบอกเลยว่าเว่ยป๋อคึกคักมากใครยังไม่ได้ดูนะไปดูได้เลยใครที่วันหยุดนี้จะทำอะไรดีนะแนะนำเลยทุกคนค่ะไปดู vlog ของเกาชิงเฉินได้เลยในเว่ยป๋อน้องนายหรือว่า เราจะ pre-order นิตยสารล่าสุดของน้องนายก็ได้ บอกเลยว่าดีงามสำหรับนิตยสารพอสยังเน่ปังมากปังแบบปังสุดๆน้ำตาลบอกเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเปิดขายแล้วทุกคนจ๋าเปิด pre แล้วเปิดขายแล้ว ยังไงก็เข้าไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะที่บ้านเบสของน้องนายก็ได้ เพราะว่านิตยสาร ทรงคุณค่าแม่ มันต้องมี ของมันต้องมีทุกคนค่ะ แล้วก็กระแสแรงมาก เพราะว่าแค่เพียงการปล่อยภาพนิตยสารออกมาเท่านั้นแหละ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยไปเลยทุกคนจ๋าสำหรับ #PostYoungWithN9 ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลยปังๆที่ประเทศไทย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแฟนคลับทั่วโลกหลากหลายประเทศกำลัง pre ถ้าเรา pre ช้าเนี่ยโรงพิมพ์จะกระดาษหมดโลกนะ เราจะไม่ทันรู้ไหมเราก็คือต้องรีบทุกคนค่ะไปติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่บ้านเบสเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรก็ตาม หรือว่านิตยสารเล่มล่าสุดที่น้องนายขึ้นปกถ่ายให้เขาแบบ ดีอะแม่คือหล่อคือเป็นหล่อพูดตรงนี้ว่าเฮ้ย เราจะไม่มีได้ยังไง ไปก่อนดีกว่า ไปก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้ามัวแต่เมาส์เดี๋ยวฉันจะไปสั่งไม่ทัน วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า